บ้างนี่
หลอดอาหาร
เดี๋ยวกูไปช่วยหา
หลอดอาหารกูหมดแล้วเนี่ย หลอดอาหารหมดหมดไปเหลือเกิน
เอามาแบ่งกูบ้างเนี่ยเดี๋ยวกูช่วยหามา สักอันหนึ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ ขอบใจ
เหลือสามหลอด อ่า
เฮ้ยนั่นมันต้นอะไรวะน่ะ เฮ้ยเอากรรไกรมาดีเลย เก็บดอกไม้นี่ เฮ้ยเก็บได้สวย สวยเลยนี่
จะละบัมบัมบัม บัมบัมบัมบายลำบัมบัม บัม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  หาไม่เจอเลยหาไม่เจอเลย หาก็เลยไป กูเจอแต่ ว้าว เจอวัวหนึ่งแล้วก็วัวสองแล้วก็แกะหนึ่ง
เฮ้ยแกะก็เอามาแกะเอามาด้วย
แกะเพียบเลยที่ตรงนี้
เออเอาแกะมาด้วยเอาแกะมาด้วย
โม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 
<laughs> นั่นมันแกะนั่นมันวัวนะเฮ้ย วัวกับแกะ
วัวพ่อของอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามสี่
มานี่มา โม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 
<laughs> นั่นมันเรียกหมาโว้ยเวฟ
แกะเนี่ยไม่เป็นไรมากหรอกมันจะตามมาหรือไม่ตามก็แต่วัวมึงต้องตามกูมา
มาเลี้ยงวัว เดี๋ยวสร้างคอกหนึ่งอันนี้
ทั้งข้อวัวข้อแกะ
ใช่จะทำคอกวัวคอกแกะ
สายตามึงนี่เหี้ยเนาะ
ทำไมวะ
กูถือเองยังมองไม่เห็นไอ้เหี้ยวัวเนี่ยพวกเนี้ยโอ้ยผาย
เอามันเป็นวัวมันก็โง่อยู่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนั่นมันควายนะฮะควายมองแล้วโง่ หนึ่งสองสามโอเค ตึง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  ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง ตัด โอเค ทำคอกเล็กไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำคอกใหญ่
ตอนนี้คือกูหาบ้านไม่เจอเว้ย
อ่าบ้านอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งสี่สิบเจ็ดลบสิบเจ็ด
ลบสิบเจ็ด เดี๋ยวกูเห็นชื่อละ มึงโดดที่โดดโดด
โดด
อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว เดินกันดีๆหน่อยดิวัยรุ่น
เดี๋ยวดีๆสิวัยรุ่น
วัยรุ่นวัวแกะ ต้องเดินช้าๆเดินทีละบล็อกก็ไม่งั้นมันจะหลุดสายตาพวกเหี้ยเนี่ย ตาบอด
ตาบอดเลยฮะ ต้องคับกล่องใหม่เลยฮะกล่องแม่งจะเต็ม ไปเยอะ ครับกล่องไว้กันเนี่ย
เต็มมันเต็มแล้วนะมันเต็มไปละ
มันเต็มไปเลยอ๋ออะไรของกูเนี่ย เอ๊ะได้ยินเสียงเสียงแก่อยู่ใกล้ๆฮะ ต้องจับละ แป๊บนึงแต่ก่อนอื่นขอเก็บของ
ของกูนี่แหละกูลากมันอยู่เนี่ย
ลากมาด้วยไงเออเอาไปไว้ในฟาร์ม เราสร้างไว้ที่หนึ่งแป๊บนึงอยู่ไหนเว็บอยู่ไหน โอเคลากแกมาด้วย <laughs> สามตัว เออ เว็บเว็บเว็บขังมัน เออ
มันก็วิ่งหนีซะว่าถ้ามึงตีอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
มันมึงมึงมึงล่ามึงล่าอยู่มึงมึงล่าอยู่วงนี้แหละมึงบึงล่าเข้าไป
ลากอะไรลากของลากตัวนี้แล้ว มา
เออเดี๋ยวกูวิ่งไปทางนู้น
<laughs> ไปก็ตามมึงดิเออก็ลากวัวได้ตัวหนึ่ง กับแก่ด้วยไอ้เหี้ย
แกะได้ไหมกูเลยแกะ
เออนี่ไงนี่ไงเออ
นับนับล่อไว้อย่าปล่อยนะ
รอไปอยู่รอไปอยู่
กูเจอวัวอยู่ข้างล่างอีกตัวนึงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูได้แล้วตัวนึงกูได้ตรงนี้ตัวนึง
โอเคค่ายตัวนี้ทิ้งเลยเปล่า
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอเคเก็บเอาไว้ก่อน
เผื่อให้อาหารมันไปตัวนึงไอ้เหี้ย
แกวะ
ตัวไหนก็ไม่รู้อะแกะหรือวัวก็ไม่รู้
แกหรือวัวก็ไม่รู้เลยนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูมองไม่ทันเหมือนกันอะ เอา เอ่อ ครับ ครับ
ตะกี้ตะกอนฮักกันสำใด แล้วทำไมเราไม่ขุดรูลงไปข้างล่างแล้วล่างลงไปในรูอะ ว่ามันง่ายกว่าอีกอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ช่าง
มานี่ไอ้วัวโง่ โอโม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  กูเจออีกตัวนึงด้วย ตามมาดิเฮ้ย
โอเคจะมันเรียบแล้ว
เป็นวัวแท้ๆสึกเดินช้า โม โม บู ฝั่งนู้น กูจะพาวัวขึ้นหลังคาบ้านนะครับ
<laughs>
เอ้ามันหลุดขอบเขตกู
ทำอะไรอยู่วะนะ
นี่ต้องกลางอาณาเขต
โอ้ อ๋อ สร้างบอร์ด สร้างบอร์ดในนี้ให้แอ็กซ์ลอตอยู่ในนี้ใช่ไหม
กระโปกหมาซุกซ่อนมัน
เย้ฮะ แป๊บคิดสร้างแป๊บ คิด
ไอ้กูตกไอ้เหี้ย วางอย่าวาง เอ ไอ ไว้ปากดิวะ วิ่งตามกูไอ้เหี้ย
แป๊บนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยถ้าลงตรงนี้เดี๋ยวแม่งพังอีก
แถวนี้ โอเค
เก็บเอาไว้ก่อนก็มาร่าก่อน แล้วมาช่วยล่อดิ แล้วมึงมึงไปยืนมึงไปยืนอยู่ข้างหลังฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นอะข้างหลังข้างหลังไปยืนข้างหลังนู่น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 ฝั่งนู้น
นี่
เออแล้วก็กด แล้วกูใจนี่
ลากไป
เออวันนี้ก่อน
ลากไปนู่นเลยปะ
ต้องเดินต้องยืนใกล้ๆตัวตัวที่เราจะลากไว้
ตัดตัดตรงนี้ป่ะ
แล้วมึงปิดมึงปิดมึงปิดไอ้แค่นั้นปิดไอ้แค่นั้น
ปิดไหน
ปิดประตูอะ
อ่ะ ปิดละ
ไอ้วัวโง่ จะแดกไหมข้าวมึงอะ
ไม่ขึ้นด้วยนะ อ่ะ <laughs> อย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบละ เออ เว็บได้ตัวเชี่ยเนี่ย
โทษ
เว็บไอตัวเนี้ย
อืม
ไอตัวเนี้ย ไอวอลตัวเนี้ย
ไปไม่งั้นก่อน
เอ้ยเกือบพลาดละ
จังหวะที่มันกำลังสารบะเฮิมกันแหละ
วันนี้ไม่มีอะไรแดกเลย ตัดมาถึงหาแอปเปิลกัน
แนะนำเวลาจะฆ่าตัวเดี่ยวอะให้กดใช้ขวานนั่นแหละถ้าใช้ดาบมันจะฟาดหมูแล้วมันจะวิ่งกันทั้งกรง
เว็บเว็บเว็บซอมบี้ระวัง ไปไงครับ เดี๋ยวค่อยมาปักท็อตแล้วกัน เดี๋ยวไปเหยียบท็อตกัน โอเค ไปเออโทษ อ่าไม่มีอันนี้ไงถ่าน
นอน
เดี๋ยวครับทอดกันเดี๋ยวไปปักกันแป๊บนึง นอน <laughs> แป๊บปักทอดกัน no ฮะก็ได้ก็ได้ อืมรูปหมี อ่านอน
ได้อาหารนะหิว จำ จำ ว่าปลั๊กอินที่มึงลงอ่ะมันก็สะดวกสบายและก็ลำบากในเวลาเดียวกันเว้ย ก็คือไม่ชอบปลูกต้นไม้เอง
การปลูกต้นไม้เองมันน่ารำคาญมาก
กูอยากให้มันโล่ง เออกูต้องมาวิ่งวิ่งขุดวิ่งขุดวิ่งขุดอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะวางต้น หญ้าอีก แล้วมันจะเติบโต ไอ้โต เลือดกูเกือบเต็มเลยจากเหลือสามหลอด ด้วยพลังแห่งเนื้อวัว เนื้อวัวตัวใหญ่เนื้อวัวตัวเล็ก เนื้อวัวตัวโคตรใหญ่ เราเป็นวัว Powerpuff Girl เอ้ยเฮีย
ว่าต้องสร้างห้องเก็บของแล้วอะไรอย่างงี้เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกัน โอเคแถวนี้ก็ ไอ้เหี้ยมันปลูกเองอะ
ว้าว
อย่าปลูกเองดิสัส ลำบากพวกกู พอแล้วใช่ไหมโอเค ก็ตัดต้นไม้ เอารีบไปปะ เอารีบไปปะ ชาม ชาม สงสัยนะยังไม่อยู่เหมือนเดิมแล้ว โอ้ไม่อยู่จริงด้วยโอ้ โอ้สร้างทรายงั้นเหรอ เราไปลงเบือกกันดีกว่า